สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำคุกกี้ที่น่าปั้นในโหมด pvp กัน หรือว่าโหมดตะลุยด่านนั่นเองนะครับ ก็คือเมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาสไปนั่งเก็บด่านต่างๆ ที่แบบยังไม่ได้สามดาว คือผมเนี่ยผ่านทุกด่านหมดแล้วนะ แต่มันจะมีบางด่านที่ได้แค่ดาวเดียวหรือสองดาว เมื่อวานก็เลยไปไล่เก็บเรียบเลย แล้วได้ลองตัวใหม่ๆหลายตัวนะครับ รู้สึกว่ามันเก่งว่ะ เออ น่าเอามาแนะนำนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน ไล่ไปทีละแถวเลย สำหรับแถวแรกนะครับ ตัวที่เก่งเนี่ยน่าจะมีเพียวหนึ่งตัวและ เพียว pvp โคตรเทพนะครับ เป็นตัวที่อ่าใช้ได้กับทุกทีม มันมีโล่ แล้วก็อเนกประสงค์ แต่ปัจจุบันเนี่ยมี BTS มา ถ้าจะปั้นเพียวนะครับ ผมว่าปั้นได้ แต่ถ้ามี BTS ไปปั้น BTS ดีกว่า อ่าคิดอย่างนี้ ดาร์กนะครับ เก่งมากในการลงด่าน มันจะมีอ่า monster บางจำพวกที่มีโล่นะครับ หรือว่ามีเกราะ ตัวนี้สามารถจัดการตัวพวกนั้นได้ เอาไว้แก้ทางได้โดยเฉพาะนะครับ นางฟ้าทะเล ตัวนี้ก็เก่ง เป็นตัวที่ damage แรง มี stun แล้วก็ damage หมู่ ก็ปั้นได้นะครับ ถ้าเป็นสายลงด่านนะแบ็คเพิลโอ้โห แน่นอน มุดหนีได้ เก่ง damage แรง แล้วก็ถี่มาก ตัวนี้ไม่ต้องคิดเยอะ เปิดได้ก็ปั้นเลย หอยนางรมนะครับ เป็นตัวที่โคตรเก่งในการลงด่าน ตัว summon นะ คิดง่ายๆ เก่งทุกตัว ลงด่านเทพทุกตัว ยิ่งตัวที่เรียกลูกสมุนได้นะครับ ตัวนั้นแหละ เถื่อน ตัวนี้ก็จะมีลูกสมุนตามจำนวน cool time ที่เราใส่นะครับ แล้วก็มี buff critical ไปกับทีม summon จะยิ่งเก่ง แนะนำเลยคลอตเต็ด damage โคตรแรงนะครับ ในการลงด่านเนี่ย ใส่ท็อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนได้หมดอึด แล้วก็ตอบโจทย์ต่อการใช้งานนะครับ เอ เค ตัว bug ของเกมนะครับ มันสามารถเล่นได้ทุกโหมด เก่งรอบด้าน ดังนั้นตัวนี้ไม่ต้องคิดเยอะ ลงด่านโคตรดีอาพายฟักทองก็เหมือนกันนะครับ summon ไง แน่นอนว่าต้องเก่งอยู่แล้ว แล้วก็สำคัญมากในทีม summon นะครับ มันม่วงอ่ามันม่วงเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองข้าม ถ้าเป็นบางคนที่ไม่ได้ทำ candy เนี่ย ผมบอกเลย คุณไปทำ candy ด่วนนะครับ มันเก่งที่สุดแล้วใน patch นี้นะ ฟังดีๆ มันเก่งที่สุดแล้วในหลายๆโหมด PVE ก็ติด meta แบบแน่นอน ลงด่านนะครับ โคตรเก่ง และเป็นตัวแทงที่เก่งที่สุด ครบเครื่องที่สุดในการลงด่านยุคนี้นะครับ ปั้นนะสำคัญ เนี่ย candy ผมอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด โอ้อีกแค่นิดเดียว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปสร้าง กำลังเร่งปั้นอยู่ บราวลงด่านได้แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม ไม่แนะนำนะ ฉลามลงได้ครับ แต่ว่าถ้าด่านไหน monster เยอะๆเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำ แนะนำด่านเฉพาะที่เอาไว้ปราบบอส เพราะว่ามันเป็นตัวที่เน้นแบบกำจัดตัวคุกกี้เป็นหลัก อย่างเช่นด่านอ่าที่มีบอสเป็นคุกกี้ต่างๆนะครับ มันจะมีด่านที่บอสเป็นราสเบอร์รี่ บอสเป็นแก๊งคุกกี้ความมืด หรือว่าเป็นอะโฟกาโตเนี่ย ใช้ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก แวมไพร์ โอ้โห เป็นตัวที่เทพในการลงด่านมาทุก season อยู่แล้ว ถึงแม้มันจะเป็นตัว damage เดียว แต่ว่ามันตอบโจทย์มาก ยิ่งปัจจุบันนะครับ มีระบบ candy ทำให้เมื่อมันตาย มันจะฟื้นมากัดต่อได้ ปราบบอสโคตรดี โดยเฉพาะด่านเอาไว้ ด่านเฉพาะที่ไว้ตีบอสอะพวกนั้นเออ ฆ่ามังกร ฆ่าคุกกี้ ตอบโจทย์มาก เอสนะครับ เอส candy ก็เถื่อน เป็น damage หมู่ที่แบบ โอ้โห แรง มี stun ตอบโจทย์นะครับ ปั้นนะ น้ำหมึก นี่คือตัวที่แปลกใจที่สุดแล้ว เมื่อวานได้มีโอกาสเอาน้ำหมึกเนี่ยไปไล่เก็บโหมด สิบสี่ มืดนะครับ สิบสี่ มืดเนี่ยผมแบบผ่านสมัยก่อนคือแบบกระอักเลือดมาก กว่าจะได้สามดาว บางด่านก็ได้ดาวเดียว แต่เมื่อวานนะครับ ปั้นตัวนี้ไป ไปไล่ตีใหม่ตั้งแต่แรก โอ้โห ผ่านฉลุย บอกเลยโคตรดีนะครับตัวนี้ มันมี buff เกี่ยวกับอาการกำจัด monster ได้เถื่อน แนะนำไปทำ candy บวกสิบ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นในการลงด่านนะครับ คาเวีย damage โคตรแรง หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะปั้นคาเวียมาแทน เอ เค แล้ว ก็มีเห็นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นปั้นได้นะ อโฟกาโต้ก็เก่งมากในการลงด่าน เนื่องจาก buff ของเขาเนี่ยเป็นการแบบล็อกเฉพาะ เฉพาะตัว โดยเฉพาะบอสเนี่ยถ้าเจออโฟกาโต้เล่นงานนะ มีร้องนะครับ ดังนั้นปั้นไว้ก็ไม่เสียหาย ที่เหลือผ่านไปผ่านไป วาย โอ้โห นี่ก็เป็นแนวหน้าอีกหนึ่งตัวที่โคตรเก่งในการลงด่านนะครับ ผมว่าตัวนี้เก่งพอๆกับมันม่วงเลยในการลงด่านนะ เออ ดังนั้นปั้นไว้โคตรคุ้ม ทับทิม ทับทิมพอลงได้แต่ว่า มันอาจจะได้แค่บางด่าน จริงๆมันก็ได้ทุกด่านแหละ แต่ผมมองว่ามันมีตัวฮิลที่ดีกว่า แล้วก็อเนกประสงค์กว่า ดังนั้นถ้าจะปั้นเนี่ย ปั้นตัวอื่นดีกว่านะ แกะครับ summon แล้วก็เก่งที่สุดแล้ว ในบรรดาตัวฮิลเนี่ย แกะน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของการลงด่านนะครับ เก่งรอบด้าน พาเฟ่พอลงได้แต่ก็ ต้องไปเป็นแบบฮิลคู่ถึงจะเหมาะสม ยูนิคอร์นตัวนี้ก็เล่นดี ถ้าคู่กับแกะก็ถือว่าทำผลงานได้โอเคนะครับ หลายๆคนก็น่าจะใช้อยู่ มันมีการลดความเสียหาย critical แล้วก็ heal แรง heal ตามจำนวน damage ที่เราโดนนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะ แล้วที่สำคัญคือสามารถกระโดดหนี damage ได้ อันนี้แหละดี หมอนจะตีมาหนีเลย <laughs> ข้าวข้าวเนี่ยมันดีนะครับ ตีบอสดีแต่ว่า อาในส่วนของการตีมอนทั่วไปเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะน้อยไปนิดหนึ่ง cool time เขานาน แล้วก็ damage เนี่ยจะเป็นกึ่งเดี่ยว คือมันจะฆ่าทีละตัว ถ้าสมมติฆ่าตายแล้วกระสุนที่เหลือเนี่ยมันถึงจะไปโดนตัวอื่นตัวถัดไป ดังนั้นผมว่าถ้าปั้นข้าวปั้นไว้แค่ตีด่านเฉพาะได้ อืม ลาเต้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ลาเต้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เวลเวตเนี่ยเป็นตัว stun แนวหลัง ซึ่งมันสำคัญนะในการฆ่าบอส แต่ผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยมันน่าจะเก่าเกินไปแล้ว ดาร์ก ดาร์กเนี่ยมันก็มีบางด่านที่ต้องใช้นะครับสำหรับในช่วงยุคแรก แต่ตอนนี้มันมีดาร์กโกโก้แล้วเก่งกว่า แล้วก็หลายๆตัวเนี่ยสามารถลดพลังป้องกันบอสได้ ดังนั้นไม่เอานะครับ สมุนไพรก็น่าจะไม่ค่อยดีแล้ว อ่ามาตัวนี้ ตัวนี้ทวิสลี่นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้ แต่จริงๆแล้ว damage เขาแรง แล้วก็มีการล้างโล่ ถ้าคุณเจอด่านที่มี monster ติดโล่นะครับ แล้วยังไม่มีดาร์กโกโก้ เอาตัวนี้ไปแทนก่อนได้ ไม่เสียหาย เสือ เสือจริงๆแล้วลงด่านดีนะครับ เนื่องจากมี buff อมตะ cool time ไว stun ได้เรื่อยๆ ก็เป็นหนึ่งตัวที่เอามากดมือสนุกดี แนะนำถ้าจะเล่นนะครับ กดมือ กดกะจังหวะดีๆ รวบทีเดียวหลายๆตัว แล้วก็ค่อยเอาตัวอื่นเนี่ยทำ damage ใส่ monster นะครับ อ่ามองไว้เป็นทางเลือกแล้วกัน ครั้นแน่นอนครับตัว summon ไม่มีปัญหาเรื่องการลงด่าน โคตรเจ๋ง ฟีนองเนี่ยเอาตามตรงนะ มันเป็นตัวที่โคตรเก่ง แล้วก็ครบเครื่องมากๆ แต่ผมมองว่าการลงด่าน การที่มันมี buff แค่ตัวเดียว มันอาจจะน้อยไป ถ้าเป็น พี วี อี เอ้ย ถ้าเป็น pvp เนี่ย เออ แน่นอน มันคุ้ม เพราะว่ามันสามารถเลือกใส่บางตัวที่เราต้องการจะรักษา แต่ลงด่านเราต้องเน้นทุกตัวนะครับ ผมว่าปั้นได้แหละ แต่ถ้าให้แนะนำไปปั้นมันม่วงกับวายจะเก่งกว่านิดนึง อืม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  นมไม่เท่าไหร่นะ อ่าอันนี้ อันนี้ก็พอจะมีชูครีมเนี่ยพอเล่นได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะลองมองเป็นทางเลือกแล้วกัน อ่าถัดไปถัดไปนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอ่าต่อมาเป็นโกโก้ โกโก้นี่หลายๆคนอาจจะ มองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์แต่ อย่างด่านที่เป็นด่าน master ในช่วงแรกนะครับมันจะมี monster ที่สามารถ stun ใส่เราได้แบบรัวๆตัวนี้สามารถใช้ได้ในช่วงนั้นนะผมเองก็ใช้อยู่แต่หลังๆเนี่ยมี BTS เข้ามาทำให้อาจจะไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ก็ลองมองไว้ดูนะครับถ้าคุณมี BTS แล้วก็ไม่ต้องใช้ถ้ายังไม่มีอาจจะปั้นมาแค่ประมาณหนึ่งอาจจะใช้ฟังก์ชันปรับเวลแล้วก็เล่นให้ผ่านในช่วงนั้นพอผ่านแล้วค่อยถอดออกก็ได้นะครับไม่เสียหาย เป็นแนวทาง อืมอันนี้ไม่ค่อยมีตัวไหนมีชาเอ็มหนึ่งตัวพอได้ครับเป็นตัว summon แต่ไม่แนะนำนะเอาแค่มาแก้ขัดในช่วงแรกได้ก่อน นี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่แปลกใจมากชาวนะครับมันเป็น monster แต่เราเอามันไปตีกับพวกมันเอง <laughs> เอออันนี้ก็แปลกดีเก่งไหมโคตรเก่งนะครับเมื่อวานผมลองจัดเป็นทีมชาวแล้วก็พวกคาเวียพวกตัวใหม่ๆนะครับคอตเต็ตอะไรพวกนี้เออเล่นมันมากผ่านได้โคตรง่ายตัวนี้ข้อดีคือมี stun นะครับแล้วก็ damage เนี่ยได้ประมาณหนึ่ง cool time ก็ไว ถือว่าตอบโจทย์นะมี buff เกี่ยวกับลดความเสียหายตัวมันเองด้วยก็ใช้ได้นะครับ กัมบอลจริงๆก็ได้แหละแต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าเราจะปั้นนะข้ามไป มานี่เลยแก๊ง BTS นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเนี่ยมันจะเป็นความสามารถเดียวกันหมดเลยดังนั้นถ้าคุณเปิดได้นะครับปั้นแค่ตัวเดียวพอของผมปั้นตัวนี้เอาไว้ก็เก่งมากในการลงด่านแนะนำเป็นทีมฮิลคู่เอาไปเล่นคู่กับแกะ คู่กับยูนิคอร์นพวกนั้นได้เหมือนกันแต่แนะนำนะเหมาะสมสุดคือคู่กับแกะ มีโล่ฮิลดีแล้วก็เป็นอมตะอันนี้คือข้อดีท็อปปิ้งก็ทำง่ายนะครับเทือนปั้นเลย ที่เหลือก็จะเป็นตัวทั่วๆไปผมมองว่ามันไม่ค่อยเก่งแล้วเป็นตัว common กับตัว rare นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะเออไปลองดูสำหรับคนที่ผ่านแล้วเนี่ยอยากจะลองประสิทธิภาพตัวคุกกี้คุณสามารถไปย้อนเล่นได้มันเป็นจริงอย่างที่ผมบอกผมเองก็แปลกใจบางตัวเหมือนจะไม่เก่งแต่พอได้ลองสัมผัสแล้วเออมันเข้าท่าดีว่ะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ